สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากเรื่อง
แนะนำแต่ละคน
พี่วาคะรักหนูได้ไหมค่ะ
พี่วาคะรักหนูได้ไหมค่ะ
อันดาค่ะรับบทเป็นมะนาวนะคะ
ลูกแก้วค่ะรับบทเป็นพี่เกียวซ่าค่ะ
แพรวาค่ะ รับบทเป็นปรางค่ะ
นุ่นนะคะรับบทเป็นวรางค่ะ
กดดันไหมเพราะว่าเป็นซีรีส์ยูริของเราเรื่องแรก
โอ้กดดันมากค่ะ ก็เป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกของค่าย StarHunter ด้วย แล้วก็พวกหนูก็จะตั้งใจเต็มที่ให้มันแบบออกมาดีก็
ยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะ
ผลักดันสังคม
character ของเราเป็นใครอะไรยังไงบ้างเล่นเป็นอะ
อ่า
เริ่มเลย
หนูเป็นน้องมะนาวปีหนึ่งเป็นเด็กที่เข้าไปจีบพี่เกียวซ่านะคะ เป็นเด็กแพรวพราว
เป็นเฟชชี่ใช่ไหมเฟชชี่ปีหนึ่ง
แพรวพราว
ใช่
ที
ใช่
ค่ะ
่
ส่วนพี่เกียวซ่านะคะ ก็คือหน้าเวียงเวียงดูแล้วเข้าถึงยากแต่ถ้าอยู่กับเพื่อน
ค่ะความจริง
น่ารักค่ะ
อ๋อน่ารักค่ะ
friendly ค่ะ
อ๋อส่วนอันนี้ปรางนะคะ เป็นแบบว่ารุ่นน้องที่กำลังเตรียมเข้ามหาลัยค่ะ แล้วก็เข้ามาเป็นเฟรชชี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะนุ่นนะคะวรางก็จะเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆ แต่ว่าในชีวิตจริงมันอาจจะตรงข้ามกันหน่อย
เออ
แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับเกียวซา
ใช่
แต่ว่าเป็นแบบว่า character ใกล้ตัวเพราะว่าเราก็น่าจะเรียนกันอยู่
ใช่ค่ะ อันนี้เราแอบชอบรุ่นพี่ค่ะ
อันนี้ก็ใกล้ตัวหรือเปล่า
ได้ไหม
ว้าย
เออไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
เป็นไงคะได้เวิร์กช็อปได้แบบว่าปล่อย pilot หรือว่าได้ fitting อะไรกันหรือยัง
ตอน
ได้มีปล่อย pilot ไปแล้วนะคะ ทางช่อง StarHunter ของ YouTube ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็เริ่มที่จะเวิร์กช็อปกันแล้วค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมตัวตั้งใจถ่ายกันเลย
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราก็จะสนิทกันมากขึ้น
ใช่
อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มสนิทกันอยู่แล้วตอนนี้เริ่มอยู่หัวแล้วค่ะ
สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
เอออยู่หัว
อย่างในเรื่องเนี้ยเราก็จะแบบว่ามีเป็นพี่ว้ากเนาะพี่ว้ากต้องใส่ช็อปวิศวะอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้ๆตัวเราไหมเพราะว่าวิศวะมันก็ต้องแบบแมนๆนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อแบทแมนคุยกันครัช
จริงๆคุณพ่อหนูเรียนวิศวะด้วยค่ะ
นี่
ก็เลยมีความแบบว่าคุณพ่อคะต้องทำยังไงคะพ่อ อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องว้ากยังไงอะไร
ใช
น่าดูแบบ
่ต้องวักยังไงแต่ว่าก็ challenge มากๆค่ะเพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็ไม่ค่อยเป็นพี่ว้ากกันอะไรค่ะซึ่งพี่เกียวซ่าก็จะเป็นพี่ว้ากคนแรกเลยค่ะ
ก็น่าตื่นเต้นนะคะ
spoil ได้ไหม
น่าตื่นเต้นค่ะ
นะ
ยังไงก็
เป็นแก๊งพี่ว้ากหญิงหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนพี่ว้ากมันต้องแบบว่าเสียงดังฟังชัดเข่งขรึมเราทำได้ไหม
ไหน
ว้าว
เหวี่ยง
เจ๊
จริงจะไม่นะ
จึ๊บแค่นี้จ้ะ
อ่ะ
จึ๊บนิดนึงค่ะแต่ว่าก็สนุกดีค่ะ
อ่า
จริงๆเราแบบว่าเราเล่นเป็นยูริเนาะแบบว่าขอโทษนะหญิงรักหญิงเรามองเรื่องนี้อะไรอย่างนี้แบบมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อ๋อ
สำหรับหนูรู้สึกว่า แบบว่า เป็นเรื่องปกติในสังคมที่เราจะรักกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้สังคมเปิดกว้างมากขึ้น หนูก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองแบบด้านนี้ด้วย ก็หวังว่าซีรีส์ของพวกเราจะช่วยผลักดันสังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ แล้วก็ยูริมันยังไม่ค่อยมีด้วยค่ะแบบว่ารู้สึกดีใจที่มันเป็นพวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องแรกๆที่แบบจะเข้ามาในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบน่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีนะสังคม
โดยส่วนตัวก็คิดว่าความรักก็คือความรักค่ะอยากให้ทุกค่นเปิดโอกาสทุกเพศสภาพ
ใช
ทุกความรักมันเกิดขึ้นได้
ใช่
อย่างน้องปีหนึ่งจะมารักพี่ว้ากมันก็
เออมันก็แปลกๆใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะจะเป็นไปได้ยังไงก็ต้องมาดูกันค่ะว่ายังไง
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงร่วมงานกับพี่โอ ดุไหมประณีตไหมละเอียด
โอ้
โอ้
ตาม
จริงๆสำหรับหนูพี่โอเป็นเหมือนแบบเหมือนปาปีอะค่ะที่เป็น
ใช่
ค่ะ
พ่อ
เป็นปีค่ะ
คอยสอนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าการทำงานกับพี่โอเป็นอะไรที่อบอุ่นด้วย แล้วก็จริงจังด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่detail รายละเอียด แต่เขาก็จะเน้นเรื่องแบบ
ให้คำสอน
ให้คำสอนให้
แบบให้การใช้ชีวิตด้วยก็เลยรู้สึกว่า
ใช่แล้วก็การวางตัวที่ดีแล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยพี่ว้าก
อืม
ได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไงเอ่ย
ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมนะคะ ก็ช่วยรักพวกหนูหน่อยนะคะ
เดือนตุลาคมเนาะ
ภายใน ปีนี้
เออ
ภายใน
ในปีนี้ภายในปีนี้ค่ะ
ไปในปีนี้แหละค่ะใช่
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ เข้มข้นแล้วก็เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงน่าติดตามมากๆเลยนะคะ
อ่า ถ้าไม่ตามดูก็คือพลาดค่ะบอกเลย
ฝากพวกหนูด้วยนะคะ
ฝากพวกเราด้วยค่ะ
เออเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ